น้องดูนะ มาทำความรู้จักฮีโมฟิเลียก่อน โรคฮีโมฟิเลียนะครับมันเป็นโรคนะฮะที่ถ่ายทอดนะครับผ่านทางยีนด้อยนะผ่านทางยีนด้อยนะครับเป็นการถ่ายทอดผ่านทาง ยีนด้อยนะครับยีนด้อยบน โครโมโซมเพศโอเคไหม โครโมโซมเพศตัวนี้เขาหมายถึง X ด้อยเนี่ยคือให้ใช้ตัวเล็กโอเคปะ ได้นะโอเคเพศเนี่ยเรามีเพศหญิงถูกไหมครับเพศหญิง และมีเพศอะไรครับเพศชายถูกไหม น้องดูนะถ้าเกิดว่า ถ้าเป็น XX ธรรมดา อันเนี้ยเรียกว่าเป็นผู้หญิงปกติ perfect ไม่เป็นฮีโมฟิเลียไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าเกิดเป็น XX แล้วก็ใส่ด้อยเข้าไปเนี่ยเรียกว่าเป็นพาหะคือยังไม่เป็นโรคนะยังไม่เป็นนะยังไม่เป็นแต่ว่าเป็นแค่พาหะแต่ถ้าเกิดอยากจะเป็นเนี่ยต้องอย่างนี้โอเคปะ แล้วน้องต้องรู้นะครับเรียกให้ถูกนะหนึ่งต้องเรียกเพศให้ถูกครับผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง หญิงปกติหญิงพาหะแต่ก็ยังปกตินะพาหะคือปกตินะหญิงเป็นโรคฮีโมฟิเลียไปดูผู้ชายบ้าง ผู้ชายนะครับถ้าเป็นแบบนี้เลยคือผู้ชายปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่โครโมโซม X ของผู้ชายนะฮะดันทะลึ่งใส่นี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับเราเรียกว่าผู้ชายนี้เป็นโรคดังนั้นผู้ชายพาหะไม่มีเป็นโรคเลยโอเคไหมเอาละเรื่องของเรื่องคืออะไร เขาบอกว่าชายผิดปกติน้องต้องรู้นะชายผิดปกติชายก็ต้องดูอันนี้ครับผิดปกติคือตัวนี้ถูกไหมครับแปลว่าตัวนี้คือผิดปกติเป็น X H แล้วก็ Y โอเคปะ แต่งงานกับหญิงพาหะหญิงพาหะก็ตัวนี้ก็เป็น X X แล้วก็ H ถูกไหมครับ ถ้าน้องอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างน้องจับคู่เลย จับนี่คู่นี่ก็เป็น X พี่โยงมานี่นะก็จะกลายเป็น X แล้วก็ X H อันนี้คือพาหะ จับคู่นี่กับนี่เอาแล้ว X X แล้วก็ H H อันนี้เป็นโรคเลยอันนี้เป็นโรคเลย จับคู่ไหมครับเอา Y เจอ X บ้างอันนี้ก็คือ X Y อันนี้ปกติสุข แล้วจับคู่หลังนะครับก็เป็น X H แล้วก็ Y อันนี้เป็นโรคดังนั้นตัวที่เป็นโรคเนี่ยพี่ส่ายทำให้ดูนะตัวที่เป็นโรคคือตัวนี้ หญิงก็เป็นโรคและชายนี้เป็นโรคถูกไหมครับ ฟังนะ คำถามเข้าคำถามเลยตอนนี้ได้ผลลัพธ์แล้วนะนี่ผลลัพธ์นะผลลัพธ์นะตัวที่ขีดเส้นใต้คือเป็นโรคนะ XX คือผู้หญิง XY คือผู้ชายนะ ลูกสาวและลูกชายมีโอกาสเป็นโรคฮีโมฟิเลีย คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่คิด2กรณีนะเอาลูกสาวนะคำถามนี้คือลูกสาว เป็นฮีโมฟิเลียน้องดูเนี่ยไหนลูกสาวลูกสาวต้อง XX เป็นฮีโมฟิเลียคือตัวนี้ถูกไหม ก็คือ1ในอะไร1ในทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก้อนนี้ทั้งหมดอะไร4 1ใน4 1ใน4คุณน้องคูณ100เข้าไปก็จะกลายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ 25% ถูกไหมครับ โอเคเนาะลูกสาวนะ คือถ้าเกิดพี่ได้มาเนี่ยอันนี้คือลูกสาวนะครับ ลูกสาวที่เป็นฮีโมฟิเลียคือ1ใน4มัน 25% แต่มันไม่มีคำตอบอ่ะงั้นก็แปลว่าคำถามข้อนี้เนี่ยก็ต้องมองว่าให้มองแค่ก้อนลูกสาว ลูกสาวคือก้อนเนี้ย เป็นฮีโมฟิเลีย1ไม่เป็น1ถูกไหมครับก็แปลว่าเป็นคือ 50% ส่วนลูกชายก็มองก้อนนี้ เป็นฮีโมฟิเลีย1ไม่เป็น1ก็ 50% งั้นก็แปลว่าต้องตอบข้อ2แหละเป็นการตีความคำถามโจทย์นะโอเคไหมแปลว่าของลูกสาวก็คิดแค่ลูกสาวกันเอง ลูกสาวที่มันออกมาเนี่ยมันก็มีแค่ก้อนนี้กับก้อนนี้แต่ว่าไอ้ก้อนนี้เนี่ยเป็น ก็เป็น1ต่อ1ไงก็คือ 50-50 โอเคป่ะคือถ้าได้ลูกสาวเนี่ยก็เรียกว่าถ้าได้ลูกสาวลุ้นได้เลยมีโอกาสเป็นฮีโมฟิเลียเนี่ย 50% ถ้าได้ลูกชายก็ 50% เข้าใจป่ะ โอเคเนาะ ต่อไปนะครับ